สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ไปเลิกงาน หาถ่ายคลิปค่ะ ทางกลับบ้าน วันนี้ปั่นจักรยานเข้าป่า <laughs> เอออากาศดีค่ะทุกคน เลยมาทางนี้นะคะ อากาศดี โอ้ย ใบไม้หายไปไหนหมด ตรงโน้นก็ถนนนะคะ รถวิ่งไวๆ ดูเครื่องบินแสงเครื่องบินค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ขาวๆนู้น จะลงหรือเปล่า หนุนชะลอ แดดออกบรรยากาศดีค่ะ ลมไม่แรง แต่ก็ หนาว เมื่อไหร่ ผักเสี้ยนจะออก ท้องฟ้าสวยงาม ลองดูพื้นเปียกนะคะ เพราะว่าหนาว น้ำแข็งละลาย เข้าอุโมงค์ โอ้โห โอ้โห ดูค่ะ ทั้งห่านทั้งเป็ด เต็มน้ำเลย ให้ดำไปหมด ดูข้างบนนี่ค่ะดำทาง เพราะว่าอากาศดีหากินอาหาร มีนกเป็ดตัวเล็กด้วย เดี๋ยวพอไปใกล้เขาก็บินนะคะ นี่บินละ เห็นแล้วตัวเล็ก <laughs> นี่ตัวเล็กทั้งนั้นเลยนี่ <laughs> ปิ้งปิ้งเจ้าห่าน เอาบ่เอาบ่เอาบ่เอาสักโตบ่ ไปลาบ <laughs> ดูค่ะ บินลงน้ำ โอ้ยแสงแดดเข้าตาพี่น้อง จะหันกล้องไปทาง ทางน้ำก็แสงแดด ปะทะแสงแดด ดูค่ะ วันนี้มีใครมาให้อาหารไหมเนาะ ดูค่ะ ไม่รู้ว่ายายมาหรือเปล่า วันนี้ อากาศดี สงสัยไม่ได้มาหรอกค่ะ เพราะว่า ไม่มีน้องๆ ถ้ามีนกมันต้องมีนก ถ้ายายมาต้องมีนก ไม่มานะคะ วันนี้ยายไม่ได้มาให้อาหาร วันนี้ยายไม่ได้มาให้อาหาร ผ่านชมธรรมชาติ ดูค่ะ ข้างหน้าเนาะ เป็ดตัวเล็กแล้วก็ ห่าน เดินข้ามถนน เยอะมาก ดูค่ะห่านเข้าไป กินใน บริเวณบ้านนะคะนะ เยอะมาก เป็ดน้อยบิน นี่นะคะตัวแดงๆ โอ้โหเยอะมาก ดูค่ะ <laughs> เยอะ ธรรมชาติ ดูน้องแมว นั่งใต้ต้นไม้อีกแล้วค่ะ แมวมาอาบแดด <laughs> ไปละ วิ่งเข้าบ้านไปแล้ว บรรยากาศดีค่ะทุกคน ท้องฟ้าสวยงาม ทำงานเลิกปกตินะคะ หลังปีใหม่มา ก็ได้เต็มชั่วโมงทุกวันอยู่ค่ะตอนนี้ ช่วงนี้ แปดชั่วโมงนะคะทุกคน ต่อวัน ไม่มีขนมปังมา โอ้ยลอง ลงคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Thank you to everyone for watching สวัสดีนะคะ คลิปนี้ชมบรรยากาศนะคะ ชมบรรยากาศดีๆ ท้องฟ้าสวยๆนะคะ พี่ๆเพื่อนๆสวัสดีค่ะ